เมื่อถูกคุกคามทางเพศ ทำอย่างไร ไม่ แสดงออกอย่างชัดเจนในทันทีว่าไม่พอใจ ไม่ชอบ และถอยห่างจากการคุกคามนั้น ว้าย ช่วยด้วย ส่งเสียงร้องเพื่อให้หยุดการกระทำ และเรียกผู้อื่นให้ช่วย บันทึกเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งหมดด้วยการบันทึกเสียง ภาพ หรือคลิปวิดีโอ บันทึกเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเป็นลายลักษณ์อักษรทันทีที่ทำได้ วัน เวลา สถานที่ รายละเอียดเหตุการณ์ ความรู้สึก ผลที่เกิดขึ้น สิ่งที่เราทำเพื่อช่วยเหลือตนเอง หรือปกป้องตนเอง พยานหรือผู้เห็นเหตุการณ์ และอีกมากมาย เพื่อใช้รายงานครู ผู้บริหารโรงเรียน ผู้บังคับบัญชาที่เหนือขึ้นไป หรือหน่วยรับเรื่องร้องเรียน
การร้องเรียนเมื่อถูกคุกคามทางเพศ สามารถร้องเรียนได้ที่ สำนักงานผู้ตรวจการแผ่นดินที่ www.ombudsman.go.th เลือกร้องเรียน ผู้บังคับบัญชาทุกระดับของผู้กระทำ คณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติ โดยมีวิธีร้องเรียนดังนี้ ร้องเรียนด้วยวาจา หรือทำเป็นลายลักษณ์อักษรต่อผู้บังคับบัญชาชั้นต้น หรือทุกระดับของผู้กระทำ ร้องเรียนเป็นลายลักษณ์อักษรถึง สำนักงานคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติที่เว็บไซต์ nhrc.or.th/complain เลือกหัวข้อการรับเรื่องร้องเรียน และยื่นเรื่องร้องเรียนออนไลน์ เพื่อกรอกข้อมูล โดยมูลนิธิอินเทอร์เน็ตร่วมพัฒนาไทย